สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่าน
Will you please welcome both teams to the pitch?
นะครับเข้าสู่ช่อง NAWENG ROVER นะครับ ตอนนี้ครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับอยู่กับ
And Chelsea line up today.
ผมเป้ยนาเวงนะครับวันนี้จะพาเพื่อนทุกท่านมาทดลองการแข่งขันฟุตบอล
Number four, Andreas Christensen.
ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับประจำฤดูกาล
Number six,
สองพันยี่สิบ
Thiago Silva.
ถึง สองพันยี่สิบเอ็ดครับเป็นรอบรองชนะเลิศ
Number two,
นัดที่สองนะครับเป็นการพบกันระหว่างเจ้าบ้านครับเชลซีครับเปิดสนามต้อนรับการเยือนของทีม
Antonio Rudiger. Number twenty-eight, Azpilicueta.
ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะฮะ
Number seven, N'Golo Kante.
ซึ่ง การจำลองแมตช์นี้ขึ้นมาครับผมใช้เกม
And number five,
FIFA 21 นะครับโดยมีผมเป้ยนาเวงนะครับเป็นผู้บรรยายไทย
Jorginho.
ให้ทุกท่านได้รับชมเช่นเดิมนะครับผม รักใครชอบใครเชียร์ใครก็สามารถคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะฮะ และที่สำคัญครับ การจำลองการแข่งขันขึ้นมา เป็นการทำคลิปดูเพื่ออะไรวะเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมนะฮะ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดผมเป้ยนาเวงขออภัยท่านนะที่ด้วยนะครับผมอย่างเช่นรายชื่อนักเตะไม่ตรงของจริงอะไรไงก็ขออภัยด้วยเด้อ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เอาละครับทั้งสองทีมก็ทำการทักทายก่อนที่จะฟาดแข้งกันค่ำคืนนี้นะฮะ ซึ่งแมตช์แรกที่ผ่านมาของทั้งสองทีมครับ เชลซีครับบุกไปเสมอที่บ้านของมาดริดมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะทำให้ตอนนี้เชลซีค่อนข้างได้เปรียบนิดนึงนะในเรื่องของ ประตู away goal นะฮะ เท่ากับว่าตอนนี้มาดริดครับต้องชนะสถานเดียวนะฮะ หรือไม่ก็เสมอ หนึ่งหนึ่ง เสมอ สองสอง เข้ารอบสำหรับมาดริดนะฮะแต่ว่าเชลซีครับถ้า เสมอ ศูนย์ศูนย์ นะฮะ ก็เข้ารอบนะฮะ แต่ถ้ายิงได้ก็ยิ่งดีนะฮะ และนี่คือรายชื่อทางฝั่งเจ้าบ้านเชลซีนะวันนี้ครับแวร์เนอร์เป็นหน้าเป้านะฮะ และนี่คือทางด้านของฝั่งเรอัลมาดริดนะฮะ
Thank you, Stamford Bridge. Enjoy the match.
วันนี้ครับผมยังไม่ส่งลามอสลงนะฮะ เอาละครับ ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศแมตช์ที่สองครับกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะ ก็เป็นทางฝั่งของเชลซีครับ เริ่มเกมก่อนในครึ่งแรกนะวันนี้ครับเชลซีมาในชุดเสื้อสีน้ำเงินนะฮะ กางเกงสีน้ำเงินถุงเท้าสีขาวบุกจากซ้ายไปขวามือนะส่วนทางด้านของมาดริดครับวันนี้มาชุดเสื้อสีขาวกางเกงสีขาวบุกจาก ขวาไปซ้ายนะ มาดูครับว่าแมตช์นี้ครับใครจะเข้ารอบชิงต่อไปนะฮะจอร์จินโญ่ครับแทงมาอ้าวครับแวนเนอร์ แวนเนอร์โดนลุมสองไปไม่รอดฮะกูตัว วาราน <coughs> ขออภัยครับผม มาเซโลฮะ ฝากบอลที่ด้านของโมดริชไหลต่อมาที่โทนี่ครูส เอาครับเบนเซม่า เลยกับโค้ชนะ เบนเซม่า เบนเซม่าพาบอลมาเองครับหยอดเป็นขวาสุดเอาครับเข้าว่าเข้า ข่าวว่าเข้าหาเพื่อนใจไหลเข้ากลางมาคันเซมิโลตัวนี้เข้าซ้ายปาดมาสักซ้ายเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะ เอาสิครับทีมเยือนมาดริดครับขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์จากการยิงของวินิซิอุสจูเนียร์นะฮะ <coughs> เมนดี้ก็ถึงกับเซ็งเลยนะนี่ครับ คาซิโล ไหลมาก็ยิงยัดเสาแรกเรียบร้อยครับวินิซิอุส โอ้โห เอาสิครับ มาดริดขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์นะฮะตอนนี้สกอร์รวมมาดริดนำอยู่สองหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ครับเป็นมาดริดได้เปรียบนะฮะ เชลซีครับต้องการประตูฮะตอนนี้ จอร์จินโญ่ครับ อ่าเบรเนอร์ ให้มาซ้ายสุดครับที่นั่นของภูริสิต จอร์จินโญ่ เอาครับนี้แวนเนอร์ แวนเนอร์ ใช้เหลี่ยมบังอยู่ฮะ ดึงเขาขวากดลูกนี้แต่ว่ากูตัวแม่ ยังเซฟไว้ได้นะฮะ เชลซีได้ลูกเตะมุมครับผม นี่ครับเมสันเมาท์เปิดโค้งเข้ามากูตัวทุบบอลออกไปได้นะฮะ แถวสองจะเป็นของเชลซีครับ เดียโก้ซินวา พาบอลตรุยมือครับไหลต่อมาแวนเนอร์ยิงด้วยขวาเอาเรียบร้อยครับเชลซีตามตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะ เอาละครับเกมกลับมามันแล้วนะฮะเชลซี คือต้องชมเตียโก้นี่ครับตะลุยมาเองครับแล้วก็ไหลมาที่แวนเนอร์ครับยิงด้วยขวาเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ตอนนี้ครับสกอร์ในเกมครับอยู่ที่หนึ่งหนึ่งฮะสกอร์รวมที่สองประตูต่อสองนะฮะ แต่ที่แน่ตรงนี้ครับเชลซีครับแม่ห้ามเสียประตูโดยเด็ดขาดในช่วงนี้นะฮะ ไม่งั้นนี่เดือดร้อนแน่นะเชลซี เบนเซม่าครับ ให้มาที่ลูก้าโมดริช โทนี่ครูส ลูกาโมดริชฮะ เกมนี้มาวิสุทธ์เก็บบอลได้ไหมเก็บไม่ได้ครับเป็นทางด้านเชลซีได้บอลมา ชินเวล มาที่ซินวาครับ กองเต้ เซซ่าอัสเปรสเควต้าครับ ไปที่แวนเนอร์ แวนเนอร์ครับฝากบอลที่จอร์จินโญ่ก่อนนะ จอร์จินโญ่จังหวะนี้ครับจ่ายมาสวยฮะภูริสิทธิ์ให้มาที่แมสันเมาส์ แวนเนอร์ แวนเนอร์ดึงจังหวะตอกส้นที่กองเต้ผ่านมาที่เซซ่า เซซ่ายังหาจังหวะเปิดไม่ได้ครับฝากบอลกองเต้กองเต้ไหลมาแวนเนอร์เข้าขวากดลูกนี้เรียบร้อยครับสองประตูต่อหนึ่งนะฮะ เอาตัวนี้ครับเชลซีได้เฮแล้วนะฮะ แต่กองเต้จ่ายโอ้โหแวนเนอร์วันนี้ต้องรับว่าพี่แกนี่คมเหลือเกินนะฮะวันนี้ ยิงยังไงก็เข้านะฮะ ตอนนี้ครับสกอร์ในเกมเชลซีพลิกขึ้นนำมาเป็นสองประตูต่อหนึ่งแล้วนะฮะ สกอร์รวมอยู่ที่สามประตูต่อสองครับถ้าจบสกอร์นี้เชลซีเข้าชิงต่อไปนะฮะ เราดูครับว่าเวลาที่เหลือนี้มาดริดจะยอมหรือเปล่านะมาดูกันต่อครับเพื่อนๆ เพื่อนๆครับรับชมแล้วถูกใจชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับแล้วก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง NAWENG ROVER ด้วยครับผมแล้วก็ขอฝากแฟนเพจ NAWENG ROVER นาเวงเกมเมอร์นะครับ ลิงก์ด้านล่างนะเพื่อน ตอนนี้ครับผ่านมาสามสิบนาทีนะฮะตอนนี้มีสามลูกนะฮะแม่ ใครกดสกอร์สูงนี่ยิ้มเลยนะฮะ เซซ่าครับให้มาที่กองเต้ เมสันเมาส์ครับเล่นกับแวนเนอร์ แวนเนอร์ฝากเมสันเมาส์เมสันเมาส์โดนมีเตาครับงัดกันอยู่เมสันเมาส์ยังได้ มีเตาไม่ยอมครับบอลเข้าทางมาเซโล มาเซโลตั้งใหม่ที่มีเตา เอาโทนี่โคสฟิกได้ด้านขวาเพื่อนเติมแล้วให้ที่เบนเซม่าโทนี่โคสมาที่คาวาฮาว คาวาฮาวครับ เอาเบนเซม่า หาตัวจ่ายโอ้หลบมาสวยเบนเซม่าวันนี้ พลิกไม่ได้ต้องคืนมาที่คาเซมิโร่ คาเซมิโร่ครับมาที่เบนเซม่าแทงต่อที่ติดเตียโก้ซินวา ขีดเส้นครับหยอดเข้ากลางที่กองเต้ฮะกองเต้ตวัดต่อที่แวนเนอร์อ้าวจังหวะนี้แมสันเมาส์ แมสันเมาส์มีความเร็วครับพาบอลหนีทางด้านของลูก้าโมดิต โมดิต ตรงนี้แหมถือว่าบล็อกได้ดีฮะเอาบอลไม่ออกด้วยนะแม่ โมดิตหยอดมาที่มาเซโลครับ มาเซโลต้องให้บอลเข้ากลางที่โทนี่โคสครับวินิซิอุส เป็นเซม่าย้อนมาที่โทนี่โคส ตอนนี้เชลซีครับ ต้องตั้งรับดีๆนะส่วนมาดริดนี้ก็พยายามค่อยๆเจาะขึ้นมานะฮะ เป็นเซม่า มาซ้ายสุดที่มาเซโล ตอนนี้มาดริดต้องการลูกเดียวนะฮะถ้าลูกเดียวนี้จะเสมอ สองสอง สกอร์รวม สามสาม แต่ว่ามาดริดจะเข้ารอบนะเพราะว่า ยิงประตูในบ้านของเชลซีเยอะกว่าเอาจังหวะนี้เรียบร้อยครับโอ้โหวินิซิอุส ยิงช่วงท้ายของครึ่งแรกนะฮะ มาดริดตีเสมอเป็นสองประตูต่อสองตอนนี้ครับสกอร์รวมที่สามต่อสามนะฮะ ถ้าเป็นอย่างนี้เชลซีตกรอบนะฮะ เอาครับเชลซีครับอยู่ไม่ได้นะโอ้โหเกมพลิกไปพลิกมานะฮะแม่ โอ้โหได้ช่วงท้ายเกมเลยฮะ แล้วก็ผู้ตัดสินครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกเลยนะฮะ เชลซีกับมาดริดครับเสมอกันอยู่สองประตูต่อสองนะสกอร์รวมที่ สามสาม นะฮะ เอาละครับเดี๋ยวพักกันนะฮะเดี๋ยวมาดูครึ่งหลังกันต่อเลยนะเพื่อนอย่าเพิ่งไปไหนนะครับผม เอาละครับมาดูครึ่งหลังกันต่อนะฮะ ตอนนี้เป็นฝั่งมาดริดได้เปรียบนะฮะจบสกอร์นี้มาดริดเข้ารอบชิงนะฮะ เชลซีครับต้องคือหลังต้องเร่งนะต้องมาครับหนึ่งประตูฮะตอนนี้ ที่แน่คู่นี้ครับไม่มีต่อเวลาแน่นอนนะฮะ หมายถึงคู่จำลองการแข่งขันในครั้งนี้นะฮะ ส่วนของจริงเป็นยังไงต้องรอติดตามอีกครั้งหนึ่งนะฮะ วินซิอุสครับยอมที่คาเซมิโร่ มาด้านซ้ายสุดที่มาเซโลครับ มาเซโล เอาครับเสียบอลครับจังหวะสวนกลับของเชลซีฮะ กองเต้ กองเต้มาที่แวนเนอร์ครับ แวนเนอร์สวยครับ จังหวะนี้เซซ่าตัดได้ครับเซซ่า แวนเนอร์ กองเตยอดเข้ามาเอาอีกกดที่สามเอาเรียบร้อยครับคริสเตียนพูลิสิตแต่ว่ามีธงจาก ผู้กำกับเส้นนะโอ้จังหวะนี้ น่าเสียดายนะฮะ ครับดูภาพช้าครับจังหวะหยอดขึ้นมาของกองเต้นะโอ้โหแต่ว่าล้ำหน้า จริงๆนะจังหวะนี้โอ้โห ล้ำไปเยอะนะทางด้านของพูลิสิตนะฮะ ลูก้าโมดริชครับ โทนี่โครส เบนเซม่าครับ เอาจังหวะนี้ครับคาวาฮาว โทนี่โครส คืนมาที่คาเซมิโร่ครับ เบนเซม่า มาเซโลครับบอลทางด้านซ้ายครับคอร์สเข้ากลางมาครับรูดิเกอร์สกัดไว้ได้ บอลเข้าทางเชลซีแวนเนอร์ให้มาด้านซ้ายที่คริสเตียนพูลิซิชฮะ พูลิซิชจังหวะนี้มีลุ้นครับเชลซี พูลิซิชรอเพื่อนเติม พูลิซิชจะแหวกสองโอ้โหตรงนี้ไม่ผ่านมินิเตานะฮะ ตอนนี้ผ่านชั่วโมงแรกของเกมการแข่งขันแล้วฮะ สองสอง ครับสกอร์รวมอยู่ที่ สามสาม นะฮะ มาเซโลครับให้มาที่ลูก้าโมดิช วินิซิอุส ออกพลิกมาสวยจังหวะนี้วินิซิอุสครับมีลุ้นแฮตทริกนะครับแมตช์นี้ โมดิช ด้านซ้ายสุดมาเซโลครับโมดิชยังไงฮะ โมดิชมาเองครับลูกนี้ไม่ผ่านลูดิเกอร์เอาเชลซีครับสวนกลับไว้ฮะจอร์จินโญ่ ของเต้ โอ้โหต้องยอมไปที่เซซ่าเอาคอไปเป็นคิดเป็นเส้นนะฮะ แวร์เนอร์พักบอลลงสวยครับ แวร์เนอร์ตรงนี้ไม่ผ่านทางด้านของนาโชนะครับแม่ เอาไปมาครับจากบอลที่เชลซีต้องเร่งเกมนะครับกลายเป็นฝั่งของมาดริดทำได้ดีกว่านะฮะ ปุยซิต อ้าวปุยซิตมีความไวฮะปุยซิตถึงเส้นหลังแล้วครับเปิดลูกนี้โอ้โหยิงติดนาโชฮะ ตอนนี้เข้าสู่ช่วงยี่สิบนาทีสุดท้ายนะฮะ เชลซีต้องเร่งเกมเต็มที่นะแต่ว่าตอนนี้เชลซียังไม่เปลี่ยนตัวนะฮะ เมสันเมาส์ ย้อนมาจอร์จินโญ่ จอร์จินโญ่มาแวร์เนอร์ใช้ตัวพิงหนึ่งแวร์เนอร์ ไปไม่ได้ให้มาที่เมสันเมาส์ เมสันเมาส์หลุดมาสัดกดในขวาเรียบร้อยครับเชลซีขึ้นนำสามประตูต่อสองนะโอ้โห ยังเอาจังหวะนี้ของมาเมสันเมาส์นะฮะ นี่ฮะคอไปคอมาหาพื้นที่หาช่องฮะ นี่ฮะ โอ้ต้องยอมครับว่าเมสันเมาส์ยิงได้สะใจมากครับโอ้โหแสกหน้าของกูตัวนะฮะ เรียบร้อยครับสามประตูต่อสองนะตอนนี้ สกอร์รวมอยู่ที่สี่ประตูต่อสามนะถ้าเป็นสกอร์นี้เชลซีเข้ารอบชิงนะฮะ โอ้เกมนี้พลิกไปพลิกมาเหลือเกินนะ เอาครับเวลาที่เหลือดูเวลาที่เหลือครับดูว่าเชลซีจะยันได้หรือเปล่าหรือว่ามันดีจะยังไงนะ มาเซโลครับ คู่ชิงครับ <coughs> ต้องดูครับ ระหว่างคู่นี้กับอีกคู่หนึ่งครับคือทางด้านของปารีสกับแมนซิตี้ฮะ ทีมไหนจะเข้ารอบชิงต้องติดตามกันดูต่อนะฮะเพื่อน ลูกาโมดิชครับ โมดิช ลูกนี้เสียบอลครับเอาได้ฟาวล์ หน้าของมาดริดนะฮะ
Substitution for Real Madrid.
อ๋อมีการเปลี่ยนตัวนะข้างสนามครับทางด้านของ
Coming off the pitch, number twelve,
มาเซโลครับโดนถอดออกฮะแล้วก็ส่งด้านของ
Marcelo, to be replaced by
เอเดนอาซาลงมาครับเด็กเก่าของเชลซีนะฮะ
number seven, Hazard.
มาเยือนถิ่นเก่าฮะ โทนี่โคสอยู่ที่บอลนะฮะ ก็เปิดย้อยๆโค้งเข้ามามาคิดเส้นโมสกลับไม่ได้บอลเข้าทางลูก้าโมดิชนะฮะ โมดิชวนหนึ่งรอบก่อน <coughs> ขออภัยครับ เขาฮาวครับ ลูกนี้ลุยเกอร์สกัดได้ดีฮะในบอลทุ่มของมาดริดนะฮะ แล้วก็มีการเปลี่ยนตัวอีกคนหนึ่งครับทางด้านของแมสซันเมาส์ครับผู้รักษาประตูโดนถอดออกฮะแล้วก็ส่งด้านของคอลัมน์ ฮัตสันโอดอยลงมานะ เขาฮาว โทนี่ครูสมาที่คาเซมิโร่ครับ เขาฮาวเปิดเข้ากรอบเขตโทษสินวายโหม่งไม่ได้นะ เชลซีก็ไม่เล่นเกมค่อยๆเคาะบอลขึ้นมาครับเอาจังหวะนี้วางยาวครับมาที่ด้านขวาสุดที่โอดอย โอดอยตอกส้นมาแม่ย้อนหลังเพื่อนนะ ลูกาโมดิช โทนี่โครส สายสุดที่ด้านของวิซิอุสจูเนียร์ครับยิงจี้เข้ามา โมดิช ให้มาเอาจังหวะนี้ครับมาดริด วิซิอุสเปิดมาโทนี่ครูสยิงนี้ติดบล็อกฮะอย่างได้ครับมาดริด กรรมการทดเวลาสองนาทีนะฮะ จังหวะสุดท้ายของเกมมาดริดจะได้ไหม เชลซีจะต้านอยู่หรือไม่ ยังไงฮะ อยู่ที่จังหวะนี้ครับตอนนี้คาเซมิโร่ เอาโจนี้เบนเซม่ายังไม่เปิดครับคืนที่คาเซมิโร่แล้วก็รับหน้าแล้วก็เรียบร้อยครับเชลซีครับแม่ ไม่พลาดนะฮะแมตช์นี้ น่าจะจบเกมนะสำหรับมาดริดนะฮะ แล้วก็เรียบร้อยครับผู้เสียต่อตอนนี้เวลาการแข่งขันนะครับ การจะรวมการแข่งขันระหว่างเชลซีกับมาดริดครับเชลซีชนะไปสามประตูต่อสองสกอร์รวมที่สี่ประตูต่อสามฮะ ขอรอบชิงต่อไปนะครับผมส่วนคู่แข่งขันจริงจะเป็นยังไงเพื่อนๆต้องติดตามชมต่อไปครับวันนี้ผมเปิ้ลนาเวขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า